ฝ่ายสนามที่หนึ่งฝ่ายขาวเด็กชายน้ำมนต์พายพรโรงเรียนบูรณาวิทย์พบกับฝ่ายน้ำเงินเด็กชายบรรณรักษ์เสงน้อยโรงเรียนคลองเกลือกรรมการผู้ตัดสิน อาจารย์ประจักษ์เหลืองเชยค่ะ
จับดีๆนะจ๊ะ จับจับเออ จิ๊บเป้าจิ๊บเป้าจิ๊บเป้า
เลยโคตรแรงเลย
เป็ดจับ จับจับ
ผลการแข่งขันคู่ที่ หกสิบแปด สนามที่สอง ฝ่ายขาวเด็กหญิงสายดา เพชรบูรณ์เอพบฝ่ายชนะเด็กหญิงพลอยค่ะ
ดันดันลงอีกดันลงอีกดันลงอีก
ล็อกไว้ล็อกไว้
คู่ที่ หกสิบเก้า สนามที่สอง ฝ่ายขาวเด็กชายทิติแสงสว่าง โรงเรียนกีฬาชลบุรีทีมเอ ฝ่ายน้ำเงินเด็กชายโชคอนันต์วังสา โรงเรียนราชมิตรบางเขน กรรมการผู้ตัดสินอาจารย์พัชรีพิชัยแพทย์ค่ะ
จริงเลย
ป้านี่จริงๆเลย
ผลการแข่งขันคู่ที่